ความเย็นจะทำให้แป้งกรอบมากขึ้น ความซ่าของโซดาจะทำให้แป้งฟูครับสองอย่างสองปัจจัย เดี๋ยวมาดูไปด้วยกัน ทีนี้การทอดเนี่ยยังไงน้ำมันมันก็ต้องเยอะคุณผู้ชมจะทอดกุ้งเนี่ย น้ำมันไม่ท่วมทอดไม่ได้หรอกพี่นะยังไงน้ำมันก็ต้องท่วมเปลืองน้ำมันหน่อย ต้องยอมนะครับพี่ถ้าไม่ยอมไม่อร่อยครับ มีกุ้งมีน้ำโซดามีแป้งแค่นี้แล้วเดี๋ยวปรุงรสอะไรเล็กน้อยง่ายๆอ่ะมาดูกันเดี๋ยวเพิ่งเปิดโซดาเดี๋ยวมันไม่ซ่าโซดาแช่เย็นนะครับเคล็ดลับคือโซดาแช่เย็น วันนี้ทอดไม่เยอะผสมน้อยๆ พี่แยกแป้งออกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งจะเป็นแป้งแห้งกุ้งมันต้องชุบสองที ชุบแป้งแห้งก่อนทีนึงแล้วชุบแป้งเปียกทีนึงมันจะสวยกว่าแป้งเท่าไหร่ใส่น้ำครึ่งหนึ่งวิธีกะโซดาเย็นๆกับแป้งรับรองว่าทอดมาแล้วจะฟูแล้วจะกรอบ
หนึ่ง สอง สาม
กะประมาณครึ่งครึ่งหนึ่งของแป้งพี่เมื่อกี้ตอนตักแป้งตักพูนช้อนไง อันนี้ก็ผสมแป้งพี่ดูสิแป้งมันจะฟูธรรมชาติเลยมั้ยเพราะว่าเราใช้โซดาแช่เย็นเห็นไหมแป้งมันจะพองเป็นฟองเลย แบบนี้ครับ พอเอาไปชุบทอดแล้วมันก็จะฟูของมันเองแต่ตอนนี้ต้องตีแป้งให้มันเป็นเนื้อเดียวกันก่อน เดี๋ยวมาเตรียมกุ้งกันก่อนด้วยอะ กุ้งเนี่ยจะทำให้มันเหยียดตรงต้องทำยังไงมาดูกันวันนี้จะทำกุ้งชุบแป้งทอดเนี่ยกุ้งมันต้องเหยียดตรงใช่ไหม นี่ครับกุ้งเหยียดตรงพี่ต้องผ่าท้องมันพี่ผ่าท้องมัน ที่ท้องกุ้งมันจะมีเอ็นอยู่ครับ มันจะเป็นเส้นเอ็นเวลาพี่ผ่าแล้วพี่ดึงแล้วพี่จะรู้สึกได้ด้วยตัวเองว่ามันจะดังกึบทีนี้ผ่ายังไงไม่ใช่ผ่าเป็นเส้นตรงอย่างนี้นะผ่าเส้นตรงแบบนี้เอ็นไม่ขาดเนี่ย นี่คือเป็นตัวกุ้งถ้าพี่ตัดตัดท้องตรงๆนี้ไม่ขาดพี่ต้องตัดทะแยงไปเรื่อยๆคือเส้นเอ็นเนี่ยมันจะเหยียดยาวในตัวกุ้งเราต้องตัดให้มันขาดทุกจุดนะครับมันถึงจะเหยียดตรง เนี่ยครับผ่าทะแยงอย่างนี้ลงไปเรื่อยๆครับ ยิ่งถ้าเกิดอยากให้ตรงมากก็ถี่ๆแต่อยากให้เนื้อขาด และหลายๆคนถามจะรู้ยังไงว่าเอ็นขาดพี่ลองดัด มันจะรู้สึกเลยว่าจากที่มันตึงๆอ่ะมันจะกึบกึบออกมาเลยพี่พี่ดัดเองแล้วพี่จะรู้เลยว่ามันจะกึบกึบออกมา อันนี้ใช้กับการทำกุ้งชุบแป้งทอดกุ้งชุบเกล็ดขนมปังกุ้งเทมปุระได้หมดเลยนะแต่อย่าลืมนะครับว่ากรีดแล้วต้องดัดด้วยดัด นะครับพี่จะรู้สึกแล้วมันมีเส้นอยู่พอเราดัดแล้วตัวเส้นมันจะคลายพี่จะรู้สึกเองถ้าพี่เป็นคนทำเอาไว้ถึงหางนะเอาไว้ถึงหางนะไม่งั้นส่วนใหญ่ทุกคนพลาดคือหางงอนะเดี๋ยวของดูเดี๋ยวผมก็มีวันนี้ มีบางตัวงอหางเชื่อสิ อ่ะมา เสร็จเรียบร้อยแล้ว ใช้ไฟปานกลางแต่ตั้งน้ำมันให้ร้อนก่อนนะน้ำมันไม่ร้อนไม่ได้นะครับอันดับแรกพี่เอามาชุบแป้งแห้งก่อนแป้งแห้งก็เป็นแป้งโกกิเหมือนกันนะพี่แล้วก็นี่ครับแล้วก็ชุบแป้งเปียกครับอืม แล้วก็เอาลงไปทอดสิครับจะไปทำอะไรมากกว่านี้ล่ะครับพี่เนี่ย งดงามงามงดงามเงาะ อ่านี่ครับพี่สวยไหมครับตรงแนวตรงแด่วเลยครับพี่เห็นไหม นะครับอย่าลืมวิธีเหยียดตรงของผมนะผมแนะนำไปแล้วนะครับแล้วก็ใส่ลงไปแล้วอย่าเพิ่งไปยุ่งอะไรกับมันคุณผู้ชมมันสุกแล้วมันลอยขึ้นมาเองนะครับทีนี้มันยังไม่หมดเคล็ดลับแค่นี้พี่พี่เคยเจอปัญหากุ้งชุบแป้งทอดส่วนใหญ่อะพอพี่เอาขึ้นมาสักพักเดียวมันจะนิ่มเลยไหม มันจะนิ่มเลยนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าพี่ต้องทำยังไงมันถึงจะไม่นิ่ม
Okay.
ทอดให้สุกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องให้ไม่ต้องให้เกรียมมากพี่แล้วเอามาพักไว้แล้วเดี๋ยวผมจะทำวิธีที่ทำให้กุ้งพี่มันกรอบแบบอาภิมหากรอบให้ดูตอนนี้ปล่อยน้ำมันให้มันร้อนไปพี่ไม่ต้องไปเบาไฟไม่ต้องไปปิดไฟ ปล่อยให้มันร้อนไปเลยพี่นะครับแป๊บเดียวมันจะเริ่มนิ่มแล้วมันจะไม่กรอบมากนะทุกคนเจอปัญหานี้หมดเพราะอะไรครับเพราะกุ้งมันมีความชื้นข้างในทีนี้ผมเอาขึ้นมาพักไว้พักไว้ให้มันเย็นหน่อยให้มันเย็นๆหน่อยนะครับต้องให้มันเย็นแล้วเดี๋ยวพอมันเริ่มเย็นปุ๊บแล้วลงไปในน้ำมันอีกทีตอนนี้น้ำมันร้อนแล้วผมลงอีกครั้งหนึ่งแล้วคราวนี้มันจะกรอบมากเลยพี่เขาเรียก double fry พี่ รอบนี้จะกรอบเลยพี่แล้วรอบนี้ไม่ลงนานลงแป๊บเดียวแต่น้ำมันต้องร้อนน้ำมันจะร้อนกว่ารอบแรกพี่ แล้วก็ลงแป๊บเดียวเลย การทอดแบบนี้จะเป็นการไล่ความชื้นออก เพราะว่ารอบแรกที่เราทอดเนี่ยความชื้นมันยังซึมออกมาไม่หมดแต่ตอนที่เราพักไว้ให้เย็นเนี่ยคุณผู้ชมความชื้นมันจะไหลออกมาจากตัวกุ้งพอมันไหลออกมาปุ๊บเราเอาลงไปอีกครั้งหนึ่งปุ๊บรอบนี้แหละความชื้นมันจะฟู่ออกมาหมดเลยคราวนี้กรอบแล้ว อ่ะพี่ดูแล้วกันนะ ว่ากรอบไหมผมขออนุญาตทำให้ดูแล้วกันตอนนี้มันจับไม่ได้มันร้อนพี่ ชัดเจนนะครับว่า double fry คือกรอบมากนะครับ แล้วก็กรอบนานด้วยครับพี่อ่ะเดี๋ยวผมจะจัดจานและง่ายๆแค่นี้
Okay.
ง่ายๆแค่นี้ครับเสร็จแล้วครับกุ้งชุบแป้งทอดกรอบนานนานคุณผู้ชม ดูนะกรอบไหม ได้ยินเสียงนะครับว่ามันกรอบนะ